สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Kru Parn เช่นเคยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นการเรียนย้อนหลังนะคะ เราจะเรียนหน่วยตาวิเศษค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการคัดแยกขยะและการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีค่ะ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
คนธรรมดากับมือน้อยๆ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
เพื่อให้โลกของเราร่องลอยอย่างสวยง
เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้ Kru Parn มีคำคล้องจอง
เก็บขยะบนทางทุกชิ้นดูแล
ขยะมาให้เด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆลองตั้งใจฟังนะคะ
เข้าไว้อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา
เหม็นเหม็นขยะกลิ่นเหม็น เก็บเมื่อเห็นนี่เป็นของใคร
ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา
หนูจ๋าวอนมาฝากไว้
แล้วหันมารวมใจ
เราเด็กไทยไม่ชอบขยะ
ก่อนจะเทจะทิ้ง
เด็กๆคะ ลองเอาไปหัดท่องดูนะคะ
คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่
อ่าและ เรื่องแรกนะคะก็คือการคัดแยกขยะค่ะเด็กๆ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าขยะมีกี่ประเภท
อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆโลกของเรานั้นคอยพบเธอมาแสนนาน
อ่า ขยะนะคะมีทั้งหมดสี่ประเภทค่ะเด็กๆหนึ่ง ถังขยะที่มีส
เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็นทำประจำจนเป็นนิสัยแยกขยะให้ได้
ี ฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะคะเราเรียกกันว่าขยะทั่วไปค่ะ
กดไลค์เลย
สอง ขยะที่มีสีเขียวนะคะ
กดไล
เราเรียกกันว่าขยะเปียกค่ะ
ค์ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา
สาม ขยะที่มีสีเหลืองนะคะ เราเรียกว่า
แล้วหันมารวมใจ
ขยะรีไซเคิลค่ะ และสุดท้ายนะคะ ประเภทที่สี่ขยะที่มีสีแดงเราเรียกว่า
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่
ขยะอันตรายนั่นเองค่ะ
แยกขยะให้ได้
แล้ววันนี้นะคะ
ก็ไล่เลย
เราจะมาเรียนรู้ถึงการคัดแยกไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะประเภทแรกขยะทั่วไปนะคะ เด็กๆ จะรองรับขยะที่ย่อยสลายไม่ได้และก็ไม่มีพิษนะคะ เด็กๆ ก็เช่นนะคะ ถุงพลาสติกนะคะ ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ กล่องโฟมใส่อาหารหรือว่าซองขนมต่างๆที่เด็กๆชอบรับประทานนะคะ
ลองชวนคนทางซ้าย
อ่าเด็กๆคะถ้าเรากินอาหารเสร็จแล้วนะคะเด็กๆต้องแยกขยะ
ลองชวนคนทางขวา
เอาขยะจำพวกนี้นะคะมาทิ้งที่ขยะ
แล้วหันมารวมใจ
สีน้ำเงินนะคะ เด็กๆ หรือสีฟ้านั่นเองค่ะ
ก่อนจะเทจะทิ้ง
ต่อมา
คิดให้เป็นเรื่องใหญ่
ประเภทที่สอง ถังสีเขียวนะคะจะรองรับขยะเน่าเสียนะคะ
แยกขยะให้ได้ก็ไล่
เด็กๆ และย่อยสลายได้เร็วนะคะ ซึ่งเราจะนำเศษอาหารเศษผลไม้ต่างๆนะคะ
อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ
ที่เรากินเสร็จแล้วเราจะมาทิ้งนะคะ
เราบรรดาฮีโร่น้อยน้อยโลกของเรานั้นคอยพบเธอมาแสนนาน
ต้องทิ้งในขยะสีเขียวนะคะ หรือว่าขยะเปียกนะคะเพื่อที่จะได้นำเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะเด็กๆประเภทที่สามค่ะ
เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็นทำประจำจนเป็นนิสัยแยกขยะให้ได้กดไลค์เลย
ขยะรีไซเคิลนะคะเด็กๆ ก็คือขยะจำพวกกระดาษนะคะ
กดไล ค์
ขวดพลาสติกแก้วหรือว่าโลหะต่างๆนะคะ ที่เราสามารถนำไปขายได้ นำขยะไปแปรรูปเป็นเงิน หรือว่านำขยะจำพวกนี้นะคะ ไปรีไซเคิลและก็แปรรูปนำกลับมาใช้ใหม่ได้นั่นเอง
ลองชวนคนทางขวา
ดังนั้นเด็กๆคะทิ้งขยะต้องแยกขยะด้วยนะคะ
หันมารวมใจ
และประเภทสุดท้ายค่ะ เป็นขยะสีแดงนั่นเองค่ะเด็กๆ
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่
ขยะสีแดงนะคะ เป็นขยะอันตรายนะคะ
แยกขยะให้ได้
ซึ่งจะมี อ่ามีพิษหรือว่ามีสารปนเปื้อนต่างๆนะคะ เด็กๆก็จำพวกเช่น อ่าขวดยาต่างๆ หรือว่าหน้ากากอนามัย ถ่าน รีโมทต่างๆนะคะ เด็กๆ แล้วก็หลอดไฟนั่นเองค่ะ ขยะประเภทนี้นะคะจำ จะเป็นขยะที่มีความอันตรายนะคะ เราต้องแยกทิ้งใน
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ
ถังขยะที่มีสีแดงหรือว่าขยะอันตรายนั่นเองค่ะ
คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเราร่องลอยอย่างสวยงาม
และนะคะ จากที่เด็กๆนะคะ
เก็บขยะบนทางทุกชิ้นดูแลแผ่นดินสะอาดเข้าไว้อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา
คัดแยกขยะเสร็จแล้วนะคะ ดังนั้น เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะนำขยะ ไปทิ้งอย่างถูกวิธีนะคะ
ลองชวนคนทางซ้าย
ก็คือประเภทที่หนึ่งหรือว่าอย่างที่หนึ่งก็เป็นการฝังกลบนะคะเด็กๆก็คือนำขยะนะคะ
ลองชวนคนทางขวา แล้ว หันมารวมใจ
ทิ้งในดินนะคะ แล้วก็ใช้ดินกลบอีกทีแล้วก็ประเภทที่สองนะคะ
ก่อนจะเทจะทิ้ง
เป็นการเผาขยะนั่นเองค่ะเด็กๆ
คิดให้เป็นเรื่องใหญ่
การเผาขยะนะคะ
แยกขยะให้ได้ก็เลย
ก็จะก่อให้เกิดมลพิษได้นะคะ ดังนั้นเด็กๆคะเมื่อเราใช้ พลาสติกหรือว่าสิ่งต่างๆนะคะ
อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ
เด็กๆควร
เราบรรดาฮีโร่
ลด
น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน
การใช้ถุงพลาสติกให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะเป็นการช่วยกันนะคะ
เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัยแยกขยะให้ได้กดไลค์เลย
รักสิ่งแวดล้อมและก็ช่วยให้ไม่เกิดมลพิษได้มากไปกว่านี้นั่นเองค่ะ
กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย
แล้ววันนี้นะคะ ครูป่านมีเกมการศึกษาให้กับเด็กๆได้เล่นด้วยนะคะเกมการศึกษาวันนี้นะคะ
ลองชวนคนทางขวา แล้ว หันมารวมใจ
ก็คือ อ่าจะเป็นเหมือนเป็นการทบทวนจากที่เราเรียนมาในวันนี้นะคะ
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่
วันนี้ Kru Parn มีซองขนมนะคะ
แยกขยะให้
เด็กๆคะเมื่อเรากินเสร็จแล้วเราจะทิ้งซองขนมที่ไหนดีคะ ถังขยะสี ฟ้าหรือว่าถังขยะสีเขียวคะเด็กๆ อ่าใช่แล้วค่ะ เราต้องทิ้งถังขยะสีฟ้านะคะ ที่เป็นถังขยะทั่วไปนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อมา ภาพที่สองเป็นภาพเศษขยะ เศษอาหารเศษผลไม้นั่นเอง
ลองชวนคนทางซ้าย
และเราจะทิ้งขยะไหนดีคะเด็กๆสีแดงหรือเปล่าคะ
ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ
หรือว่าสีเขียว ติ๊กตอกติ๊กตอก
ก่อนจะเทจะทิ้ง
เก่งมากๆเลยค่ะใช่แล้วค่ะ
คิดให้เป็นเรื่องใหญ่
เราต้องทิ้ง
แยกขยะให้ได้ก็เลย
ขยะเปียกนะคะที่เป็นขยะสีเขียวนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปเป็นปุ๋ยหมักได้ค่ะ
อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ
ภาพที่สามค่ะเป็นภาพของ
เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ
อ่า
โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน
กระดาษนะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเราจะทิ้งขยะไหนคะ
เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น
สีเหลืองหรือว่าสีเขียว
ทำประจำจนเป็นนิสัยแยกขยะให้ได้กดไลค์เลยกดว้าวเลยกด
ใช่แล้วค่ะเราต้องทิ้งขยะสีเหลืองนะคะเป็นถังขยะรีไซเคิลนั่นเองเก่งมากค่ะ
love เลย
และภาพสุดท้ายหน้ากากอนามัยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เราต้องทิ้งขยะไหนคะ เมื่อเราใช้เสร็จแล้ว ใช่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เราต้องทิ้งขยะอันตรายนะคะ เพราะว่า หน้ากากอนามัยของเรามีสารคัดหลั่งของตัวเราเองนะคะ แล้วก็มีเชื้อโรคต่างๆนะคะ ดังนั้นเราต้องไปทิ้งในขยะอันตรายนะคะ เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้ทำการ กำจัดขยะได้ถูกต้องถูกวิธีนะคะ เด็กๆ และการบ้านวันนี้นะคะ Kru Parn นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีถังขยะนะคะ พร้อมเขียนด้วยว่ามีถังขยะประเภทอะไรบ้าง อ่า และส่งมาที่กลุ่มไลน์ห้องของเราเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวคุณครูรอดูผลงานของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ Kru Parn ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ